สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ปอยชอบสะสมพวกกล่องสุ่ม art toy มากเลยค่ะ ตอนนี้มีอยู่เต็มบ้านเลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยจะพามาดูตู้สะสมโมเดลต่างๆของปอยค่ะ มีบางส่วนที่กำลังจะย้ายขึ้นไปไว้ชั้นบนแล้วนะคะ ก็เลยพามาดูกันก่อนค่ะ นี่ค่ะ อย่างสองตู้นี้กำลังจะย้ายขึ้นไปไว้ชั้นสองนะคะ แอบแวะดูชิฟฟ่อนสักนิดนึงนะคะ ตอนนี้ชิฟฟ่อนกำลังกินหญ้าอยู่ค่ะ ชิฟฟ่อนอายุค่อนข้างมากแล้วนะคะ ตอนนี้อายุ สิบสอง ขวบกับอีก เจ็ด เดือนแล้วค่ะ ก็เลยไม่ค่อยออกมาวิ่งเล่นเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะกินแล้วก็นอนค่ะ แต่ว่าสุขภาพโดยรวมก็ยังดีอยู่นะคะ ทีนี้มาดูที่ตู้โมเดลกันต่อค่ะ นี่ค่ะ จะมีสองตู้นี้ที่ปอยกำลังจะย้ายขึ้นไปไว้ชั้นบนนะคะ ส่วนใหญ่ตู้ที่ปอยมีอยู่เนี่ยก็จะเป็นตู้อะคริลิกใสๆค่ะ ปอยรู้สึกว่าใส่แล้วดูสวยดีนะคะ นี่ค่ะ อย่างตู้ทางซ้ายอันนี้จะเป็นตู้สะสมน้องริโก้ทั้งตู้เลยนะคะ สำหรับตู้อันนี้จะเป็นบานเปิดเลื่อนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้องริโก้ก็น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนที่ปอยชอบที่สุดจะเป็นต้นคริสต์มาสกับน้องแมวอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้จะเป็นคอลเลกชันหน้าหนาวน่ารักดีนะคะ แล้วด้านล่างก็จะเป็นน้องแมวค่ะ มีน้องแฮมสเตอร์ด้วยนะคะ พวกนี้สีน่ารักพาสเทลดีค่ะ ใครที่ชอบโมเดลตัวเล็กๆ แนะนำเป็นน้องริโก้เลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ตู้ด้านขวากันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็นน้องคอนนี้นะคะ น้องคอนนี้อันนี้ก็น่ารักค่ะ ปอยได้มาเป็นตัว secret ด้วยนะคะ อันนี้ไปไปกดตู้มาได้เป็นตัว secret ค่ะ น้อง secret จะใส่ห่วงยางรูปนกฟลามิงโก้นะคะ น่ารักดีค่ะ ในตู้นี้จะเป็นรวมๆกันอยู่สองเซตนะคะ แล้วก็มาดูทางด้านขวากันบ้างค่ะ ทางด้านขวาจะมีอีกสามตู้นะคะ เป็นตู้แบบสูงค่ะ ตู้ซ้ายสุดด้านบนจะเป็นกล่องสุ่มมินิโซนะคะ เป็นน้องหมีค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นพวก Amiibo เกม Nintendo นะคะ ส่วนตู้ถัดมาข้างล่างนี่จะเป็นกาชาปองโทโทโร่ค่ะ ส่วนชั้นนี้จะเป็นน้อง Crybaby นะคะ เป็นน้องหมวยปีเสือ แล้วก็ทางซ้ายอันนี้เป็นน้องคริสต์มาสค่ะ เป็นหมีขั้วโลกตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นรวมๆค่ะ มีน้องริโก้ใส่ชุดมนุษย์อวกาศ แล้วก็น้อง Crybaby นั่งเรือกับนั่งรถนะคะ ส่วนตู้ทางขวาอันนี้จะเป็นน้องฮิโรโนะค่ะ ชั้นบนตัวนี้ปอยชอบสุดเลยนะคะ จะเป็นน้องกระต่ายค่ะ ฮิโรโนะกระต่ายนะคะ แล้วก็ชั้นถัดมาจะเป็นพวกฮิโรโนะกล่องค่ะ ส่วนชั้นนี้จะเป็น Crybaby นะคะ เป็นน้องหกล้ม แล้วก็น้องตัวใสๆค่ะ ชั้นล่างก็จะเป็นฮิโรโนะ แล้วก็เป็นกล่องสุ่มของมินิโซ Toy Story นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้องตัวนี้เป็นฮิโรโนะที่ปอยแยกออกมานะคะ เพราะว่าน้องตัวสูงค่ะ สำหรับกล่องอะคริลิกที่อยู่บริเวณนี้จะสูงชั้นละสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาดูกล่องถัดมาค่ะ นี่ค่ะ ถัดมาตู้นี้จะเป็นตู้สูงชั้นละสิบสองเซนติเมตรนะคะ ใส่น้องตัวสูงๆได้ค่ะ ตู้นี้จะเป็นน้อง Crybaby ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ชั้นบนอันนี้จะเป็นคอลเลกชัน Parade ค่ะ ตัวที่ปอยชอบที่สุดก็จะเป็นน้อง Good Girl ตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่ชั้นล่างจะเป็นคอลเลกชัน Monster ค่ะ Monster ก็น่ารักดีนะคะ โดยเฉพาะน้องแฮปปี้สีเหลืองค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น Crybaby น้องกระต่ายกวักนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นคอลเลกชัน Parade ค่ะ ที่ด้านหน้าตรงนี้ที่ปอยแยกออกมาจะเป็นคอลเลกชันคริสต์มาสตัวนี้ปอยชอบที่สุดเลยนะคะ เป็นน้องคุณยายค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นบริเวณโต๊ะทำงานนะคะ นี่ค่ะ ที่โต๊ะทำงานปอยก็วางตู้โมเดลไว้ด้วยนะคะ วางไว้เหนือชั้นวางเกมค่ะ นี่ค่ะ ตู้นี้จะเป็นพวกน้องโมลินต้าทั้งหมดเลยนะคะ น้องโมลินต้าก็น่ารักค่ะ จะเป็นน้องแต่งตัวน่ารักนะคะ นี่ค่ะ มีน้องหมี น้องสุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็ทางขวาสุดจะเป็นน้องกระต่ายค่ะ ปอยแยกออกมาเพราะว่าน้องตัวสูงนะคะ แล้วก็ที่ด้านล่างก็มีตู้เล็กๆอีกตู้หนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เป็นตู้ของมูจินะคะ ปอยเอามาใส่พวก Pop Mart แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ ก็จะมีแฮร์รี่ รอน ลูน่านะคะ เนวิล ด็อบบี้ แล้วก็แฮกริดค่ะ ตู้นี้ก็น่ารักดีนะคะ ขนาดเล็กๆกระทัดรัดค่ะ แล้วก็มาดูที่มุมสุดท้ายนะคะ ไปวางไว้ที่โต๊ะกลางค่ะ นี่ค่ะ สองตู้นี้จะเป็นสไตล์ตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ก็น่ารักดีค่ะ วิธีเปิดก็จะมีแม่เหล็กติดอยู่ เปิดดึงออกมาแบบนี้นะคะ สองตู้นี้จะเป็นคอลเลกชัน Cry Baby Wood ค่ะ เป็นน้องๆในทีมแคมปิ้งน่ารักดีนะคะ ปอยชอบมากทุกตัวเลยค่ะ คอลเลกชันนี้ปอยซื้อพวก prop ตกแต่งมาเยอะเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตู้ทางขวาก็เป็นคอลเลกชัน Wood เหมือนกันนะคะ ตัวที่ปอยชอบที่สุดก็จะเป็นน้องลูกเสือแล้วก็น้องเนตรนารีค่ะ น่ารักดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นน้องตกปลา ปอยมีซื้อเป็น prop บ่อปลามาให้ด้วยค่ะ ตู้แบบนี้ก็น่ารักดีนะคะ วางซ้อนกันได้ด้วยค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับตู้ของสะสมของปอยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ